ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Swaggy P ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะจำจะมาทำหนึ่งคอนเทนต์ที่เคยทำไปแล้วนะคะ นั่นก็คือ Q&A นะคะ แต่ว่าความพิเศษของคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็คือว่าจะเป็นคำถามที่แจมไม่เคยตอบที่ไหนมาก่อนนะคะ แล้วก็เป็นคำถามที่เจาะลึกล้วงลึกเข้าไปข้างในเลยนะคะคำถามพวกนี้มั่นใจค่ะว่ามีหลายคำถามที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน จะเป็นคำถามอะไรบ้างนั้น Q&A สไตล์แจมมี่ไปดูกันเลยค่ะ เย้ แจมเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อยู่อำเภอหนองหญ้าไซค่ะ ซึ่งไกลจาก ตัวเมืองสุพรรณประมาณ 60 กิโลเมตรค่ะ คือไกลมากๆนะคะ แล้วก็ในอำเภอหนองหญ้าไซเนี่ยเป็นอำเภอที่ส่วนใหญ่คนที่นั่นจะทำการเกษตรทำไร่อ้อยทำนาซะส่วนใหญ่นะคะ คนที่นั่นก็จะไม่ค่อยแบบ ทำอาชีพอื่นเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบทำนาค่ะ ก็คือเหมือนเราอะอยู่ในแบบ เขาเรียกอะไรบ้านนอกเลยอะอันนี้คือแบบบ้านนอกของจริงมากๆ คำถามต่อไปนะคะ เพื่อนสนิทของแจมนะคะ นอกวงการเป็นใครนะคะ ก็คือโอปอค่ะ นี่ค่ะโอปอนะคะ ก็โอปอเนี่ยเป็นเพื่อนแจมตั้งแต่สมัยสงวนหญิงใช่ไหม
ใช่ใช่
หน่อยเล่าหน่อยว่าแบบเราสนิทกันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
รู้จักได้ยังไงอย่างเงี้ยเหรอ แรกเลยว่ารู้จักได้ยังไงอ่ะอันเนี้ยจำไม่ได้ <laughs> อันเนี้ยจำไม่ได้
ไม่ก็คือแจมกับโอปออยู่สุพรรณเหมือนกันแต่ว่าอยู่คนละอำเภอแล้วแจมก็เข้ามาเรียนที่สงวนหญิง
ใช
แล้วก็แบบได้อยู่ร่วมห้องกับโอปอ
่ ใช่
ก็เลยรู้จักแล้วก็เลยสนิทกัน
ใช่แต่ว่าเริ่มแรกว่าไปทักทายกันยังไงอันเนี้ยจำไม่ได้คือแบบว่ารู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือแบบเออเดินด้วยกันแล้วไปเรียนด้วยกันกินข้าวด้วยกันไปห้องน้ำก็ไปด้วยกันอะไรอย่างงี้
จำไม่ได้ แต่จำว่าทุกคนที่แบบติดตามจำอะจะคุ้นหน้าโอปอมากเพราะว่าจำก็แบบลงรูปโอปอบ่อยไปเที่ยวกับโอปอบ่อยแบบ
อืม
มันมีช่วงหนึ่งที่โอปอไปเรียนที่ญี่ปุ่นใช่ไหมจำก็แบบไปหาโอปอบ่อยแบบคิด
ใช่ ใช่บินไปบ่อยมาก 3 เดือน4
<laughs>
เดือนบินมาทีบินมาอีกแล้ว
ไม่หรอกคิดถึงเพื่อนหรือเปล่า <laughs> ก็แล้วตอนนี้โอปอทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้ก็มีร้านกาแฟ
อืม
คาเฟ่อยู่ที่ สุพรรณ
อือหือ
แล้วก็
ไม่มีอะไรละ
แล้วก็มีขายของออนไลน์นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้อืม
<laughs> ก็เนี่ยแหละค่ะเพื่อนที่ เพิ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเจ้าสาวป้ายแดงปะ
เจ้าสาย
<laughs> เจ้าสาวป้ายแดงเพิ่งแต่งงาน
เพิ่งแต่งไปเพิ่งแต่งไป
ก็งานแต่งก็โหน่ารัก
กรุบกรุบ
เหมือน รู้จักกับโอปอมานานแล้วแต่ว่าไม่เคยฟังโอปอพูดอะไรแบบซึ้งๆให้กันเลย
ซึ้งซึ้ง จริงๆเป็นห่วงเพราะว่า มึงอ่ะเป็นคนแบบว่าอย่างที่เพื่อนหลายๆคนมึงพูดอยู่แล้ว
คิดมาก
<laughs> ใช่คือมึงเป็นคนคิดมากอะไรเงี้ยแต่ก็แบบว่า แต่ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือดีที่มึงแบบว่าเออรับฟังแบบว่าบางทีมึงโทรมาว่าแบบว่าเฮ้ยมึงกูแบบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงั้นอะไรเงี้ยคือเวลาแบบว่าเราบอกอะไรไปเงี้ยคือมึงก็รับฟังมึงก็แบบว่า
อืม
เออซึ่งกูเองกูก็แบบว่าเออรู้สึกดีที่แบบว่าเวลากูพูดอะไรไปแล้วมึง ฟังมึงก็เอาไปปรับเอาไปใช้บ้างอะไรอย่างนี้แล้วทำให้มึงรู้สึกดีขึ้นมันก็โอเคแต่ก็อยากให้มึงแบบว่าคิดน้อยๆไม่ต้องคิดเยอะบางทีมึงเก็บ
อืม อืม
detail แบบว่าเงี้ยเหรียญมันมีสองด้านเงี้ยมึงคิดมุมนี้ลองเออลองคิดกลับกันไม่ใช่อะไรเพื่อที่แบบว่าตัวมึงเองจะได้สบายใจหลังจากนั้นคือมึงเก่งอยู่แล้วอะคือมึงโตมึงใช้ชีวิตแบบว่า เออดูแลตัวเองอะไรเงี้ยคือมาได้ขนาดนี้คือเก่งแล้วอะที่ผ่านมาก็คือ
อืม
มึงก็มีประสบการณ์หรืออะไรเงี้ยในการที่จะแบบ โตขึ้นพัฒนาขึ้นซึ่งกูว่าเรื่องเนี้ยมึงเก่งกว่ากูด้วยซ้ำ
อืม โอ้โห
เออตรงนี้กูไม่ห่วงอยู่แล้ว
รู้จักกันตั้งแต่แบบ
อืม
สมัยเด็กน้อยอ่ะ
เบบีเบบี
ก็เห็นแบบอะไรกันหลายๆอย่างเนาะแบบการพัฒนาของแต่ละคนแต่ละคนในแต่ละ
<laughs> ใช่ใช่
step อะไรเงี้ย่
ใช
ค่ะก็โอปอก็เป็นเพื่อนอีกหนึ่งคนนะคะที่จำแบบสนิทมากๆนอกวงการเลยวันนี้ก็ขอบคุณโอปอมากๆนะ
จ้า
ทำไมถึงชื่อแจมมี่นะคะถ้าจะบอกนะคะก็คือ ต้องเท้าความไปเลยว่าตั้งแต่สมัย จำความได้เลยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยแจมไม่ได้ชื่อ ปานิชดาด้วยซ้ำ คือแจมมีการเปลี่ยนชื่อก่อนเข้าวงการนะคะทุกคนก็คือชื่อเดิมของแจมเนี่ยชื่อว่าหัตถยาแสงสุวรรณค่ะก็คือเด็กหญิงหัตถยาแสงสุวรรณนะคะแล้วก็หลังจาก เริ่มจะเข้าวงการนะคะก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนเปลี่ยนชื่อให้เพราะคุณแม่บอกว่าอยากให้ความหมายของชื่อใหม่เนี่ยมันดี ปณิชดานี่ น่าจะหมายความว่าผู้สำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละจำไม่ได้แล้วเหมือนกันแล้วก็ถามว่าทำไมถึงชื่อแจมมี่นะคะจริงๆแล้วว่าแจมอะชื่อแจมอยู่แล้ว คือคุณแม่เนี่ยตั้งให้เพื่อให้คล้องกับพี่ชายเพราะว่าพี่ชายอะชื่อเจ แต่พอได้เริ่มเข้าวงการนะคะผู้จัดการก็ได้เห็นว่าทำไมอีเมลน้องแจมเนี่ยมันเขียนว่าแจมมี่เขาก็เลยบอกว่าต่อไปเนี่ยขอเรียกว่าแจมมี่ละกันก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่าแจมมี่นะคะแล้วก็ชื่อจริงปณิชดาแสงสุวรรณค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อน้องแจม จะถามว่าพ่อทำอะไรอยู่ตอนนี้
อ๋อตอนนี้พ่อก็เปิดร้านขายของอยู่แล้วก็พ่อก็เป็นสทสมาชิกเทศบาลตำบลหนองยะไซอยู่ครับ
บอกวิธีสอนลูกในแบบของพ่อหน่อย
ส่วนมากพ่อก็ไม่ได้สอนอะไรหรอกครับ ก็ส่วนมากก็ให้น้องเขาตัดสินใจ ด้วยตัวเอง ทำอะไรก็ให้อยู่ในกรอบในระเบียบ อะไรที่ดีเราก็ให้ส่งเสริมให้น้องทำ เพราะเด็กเดี๋ยวนี้เขาเก่งเขาคิดเองได้อันไหนดีไม่ดีเนี่ยเขาก็ตัดสินใจได้ถ้าไม่ดีพ่อก็จะต้องเตือนเขาว่าตรงนี้ไม่ดีอะไรไม่ดีแล้วก็พ่อจะเตือนส่วนมากน้องเขาเป็นเด็กดี
แนะนำพ่อแม่ที่อยากมีลูกเป็นดารา
การที่เป็นอยากให้ลูกเป็นดารานะมันก็ดีนะครับแต่ว่ามัน ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะ เราก็ต้อง ผ่านการประกวดแข่งขัน อะไรต่างๆมากมาย ทั้ง ได้เป็นมั่งไม่ได้เป็นมั่งได้เข้ารอบมั่งไม่ได้เข้ารอบบ้างก็กดดันรอบข้างก็เยอะ ไม่ว่าจะเป็น คนที่เขาไม่เข้าใจเขาก็จะหาว่าเราส่งเสริมลูกในทางที่ผิดเพ้อฝัน ว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่าก็ให้กำลังใจว่าสู้ๆลูกอะไรที่ เราทำไปแล้วเรามีความสุขแล้วไม่เดือดร้อนใครเราก็ทำไป
และวิธีผลักดันของพ่อทำยังไงบ้าง
ทางลูกชอบการแสดงออกพ่อก็สนับสนุนส่งไปเรียนบ้างอะไรบ้าง
สุดท้ายฝากถึงคนที่อยากเป็นนักแสดงในมุมของพ่อยังไง
การเป็นนักแสดงนะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายการที่จะเข้ามาในวงการ ได้มันก็ลำบากยากเข็ญเหมือนกัน การเป็นนักแสดงแล้วสบายไหมมันก็ ไม่สบายนะเพราะทุกอาชีพเนี่ยมันก็มีความลำบากอยู่ในตัวเองนั่นแหละบางทีเรามองไม่เห็น ทางด้านข้างหลังเขาข้างหน้าดูว่า สวยสบายไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวก็ได้ตังค์แต่ความจริงๆแล้วมันก็ลำบากถ่ายละครเดียวกลับตีหนึ่งตีสองตื่นแต่เช้าอะไรเงี้ย ก็พ่อมีความภูมิใจนะที่ลูกรู้ถึงจุดประสงค์ของลูกที่ได้เป็นดารานักแสดงได้ความตั้งใจแน่วแน่ของลูกสาวนี่ก็คือเด็ดเดี่ยว พ่อแม่ก็เป็นกำลัง support ให้ อยู่ข้างๆความภูมิใจของพ่อก็คือเห็นลูกได้ ออกทีวีเป็นนักแสดงที่เป็นห่วงก็คือ การขับรถขับลา การใช้ชีวิตคนเดียวต้องดูแลตัวเองดีๆ แล้วก็ เวลาไปไหนไปไหนก็ให้ระมัดระวังตัว ดูแลตัวเองดีๆก็มีแค่นี้ ง่ายไหม
รักลูกสาวไหม
โอ้ใครถามได้ไม่รักรักนั้นแล้วลูกสาวใครไม่รักล่ะ
หมาจำชื่อเอเทนค่ะ อ่ะ นี่ตัวนี้ มามือมา
เอเทนนะคะก็เป็นหมาพันธุ์ปอมเมอเรเนียนนะคะ
มือมา
ซึ่ง คนที่ซื้อมาเนี่ยเขาก็ทิ้งมันเนาะไม่ได้แบบจะเก็บมันไว้แจมก็เลยอาสานะคะ พาน้องกลับบ้านเองค่ะ ก็เลยมาอยู่ด้วยกันถึงทุกวันนี้ค่ะ 4-5 ปีแล้วค่ะ
จะมีพี่น้องทั้งหมด2คนนะคะ จะมีพี่ชายค่ะ พี่ชายคนโตนะคะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนพปล.แต่ว่าตอนนี้ก็จบแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมาเป็นคนน้องเป็นคนที่2ค่ะ เป็นคำถามที่แบบจริงๆเมื่อก่อนนะเวลาใครถามคำถามเนี้ยแจมจะไม่ค่อยอยากตอบเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องด้วยแบบสถานการณ์ตอนนั้นคือแม่เพิ่งเสียด้วย แล้วก็ด้วยระยะเวลาด้วยเนาะแต่ว่าตอนเนี้ย คำถามเนี้ยที่แจมเลือกที่จะกลับมาตอบเพราะว่ามีหลายๆคนเข้าใจผิดบางทีเห็นแจมถ่ายรูปกับแบบคุณอาคุณป้าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะคิดว่าเอ้ยเป็นคุณแม่แต่จริงๆแล้วคุณแม่แท้ๆของแจมนะคะเสียชีวิตไปแล้วเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วได้ค่ะด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะคะก็ คือเหมือนเราอยากจะบอกแหละว่า ถ้าเราถ่ายรูปกับใครที่เป็นแบบอารมณ์เชิงเหมือนแบบคุณแม่อะไรเงี้ยอันนั้นก็คือแบบอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือเนาะแต่จริงๆคุณแม่แท้ๆเราเนี่ยก็เสียไปแล้วค่ะ ทำไมถึงเข้าวงการบันเทิงได้นะคะอันนี้ขอเริ่มตั้งแต่ว่า แจมเนี่ยประกวดมาเยอะมากประกวดหลายเวทีมากแล้วก็ไม่ได้สักที จนตัวเองเนี่ยแบบท้อและไม่เอาแล้วฉันจะไม่ประกวดอีกแล้วไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ด้วยความที่พอ เราไม่ได้ แต่เรามันแบบเขาเรียกว่าอะไรเรามีอีกหนึ่งเวทีที่เราไปสมัครแล้วเราไม่รู้ตัวว่าเราไปสมัครเพราะว่าทางบ้านเราเนี่ยได้แบบจัดการไว้ให้แล้วเวทีนั้นคือเวที Dream Star เวที Dream Star เป็นจุดกำเนิดที่ทำให้แจมเนี่ย ได้เข้ามาอยู่ช่อง7ทุกวันนี้นะคะก็คือแจมเข้าประกวด Dream Star 2000 เท่าไหร่ไม่แน่ใจ ประมาณนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้ที่1ไม่ได้อะไรเลยแค่แบบเข้ารอบ7คนสุดท้ายแล้วก็เก็บตัวหลังจากนั้นแจมก็มีโอกาสได้มาเทสที่ช่อง7ค่ะแล้วก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงช่อง7ค่ะ นะคะหลายๆคนน้องๆหลายๆคนถามแจมมาเยอะว่าถ้าเรียนในสายเขาเรียกว่าอะไรอะสาขาการแสดงจบมาแล้วจะได้เป็นนักแสดงจริงไหมอันนี้ไม่เสมอไปนะคะเพราะว่าการเรียนการแสดงในมหาวิทยาลัยเนี่ยบางคนจบมาก็ไม่ได้เป็นนักแสดงเสมอไปบางคนจบไปอาจจะเป็นครูสอน acting ก็ได้อาจจะไปทำอะไรที่เกี่ยวกับการแสดงก็ได้แต่การเป็นนักแสดงเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าโอกาสศักยภาพเราว่าเฮ้ยเรามีทิศทางที่จะไปในทางไหนบ้างหาโอกาสให้ตัวเองได้ไหมตัวเองมีความสามารถพอไหมที่จะแบบก้าวเข้าไปณตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแค่จะบอกเฉยๆว่าการที่น้องๆคิดว่าการเรียนในมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวกับการแสดงเนี่ยจบไปแล้วจะเป็นนักแสดงเนี่ยอันนี้ไม่เสมอไปค่ะ อย่างคำถามนี้นะคะ เจอเยอะมาก เพราะว่าทุกคนคิดว่าเป็นนักแสดงแล้วเนี่ย จะรวยมาก จะสบายมาก คือจริงๆการเป็นนักแสดงเนี่ย เหมือนทุกอาชีพเลยค่ะ มีเหนื่อย มีร้อน มีตากแดด ถ้าคนที่ดู ละคร คุณจะเห็นเลยว่าเฮ้ยนักแสดงไม่ได้สบายนะ ต้องลงน้ำลุยไฟแบบโดนระเบิดอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมันก็เป็นอาชีพที่ทำงานสำหรับแจมนะแจมว่าค่อนข้างหนักนะคะทุกคนแล้วก็ไม่ได้สบายขนาดนั้น แต่ว่าแค่อาชีพเนี้ยค่ะ พอวันหนึ่งที่เราเริ่มมีชื่อเสียง มีคนรู้จักเราเนี่ย เราจะเป็นแบบที่รู้จักมากขึ้นเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ส่วนคนที่ถามว่ารวยไหม จริงๆนักแสดงที่ดังๆทุกคนอื่นก็อาจจะรวยก็ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับตัวแจมเองเนี่ยจะมองว่าการเป็นนักแสดงเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าจะรวยไม่รวย มันอยู่ที่ว่าเราทำเป้าหมายของเราอะสุดหรือยังได้แค่ไหนมากกว่าค่ะ ค่ะ ก็วิธีเตรียมตัวแรก ๆ เลยนะคะ ก็คือ 1 คือเราต้องเตรียมพร้อมเรื่องรูปร่างหน้าตาของตัวเราเองก่อน 2 คือต้องมีความมั่นใจ เอาจริงๆแล้วอะแจมเป็นคนที่ไม่มั่นใจเลยจนถึงวันเนี้ยแจมก็ไม่มั่นใจอะไรเลยนะ แบบว่า พี่อันนี้ผมหนูได้ไหมหน้าหนูได้ไหมจริงๆแจมเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจเลย แล้วก็3นะคะความสามารถที่เราต้องมี ไม่ว่าจะเป็นเต้นร้องรำหรือว่าเขาเรียกอะไร common sense หลาย ๆ อย่าง แต่จริง ๆ พวกนี้เราสามารถเรียนเพิ่มเติมได้ เราสามารถแบบว่าพัฒนาได้ แต่ทุกอย่างอ่ะมันต้องแบบพร้อมกายพร้อมใจพร้อมที่จะแบบเอ้ยฉันอยากจะเป็นนักแสดงแล้วนะอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยพ่อแม่บังคับมาแบบฉันไม่อยากเป็นเลยแต่ฉันต้องมาทำอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ค่ะ คำถามเนี้ยก็ถามบ่อย แต่ก็ ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง เอาเรื่องของความขาวก่อนเนาะคือแจมไม่ได้กินวิตามินใด ๆ เลย ทั้งสิ้น ส่วนใหญ่ถ้ากินก็คือจะเป็นแค่วิตามินซีกินบ้างไม่กินบ้าง แต่ว่าเป็นคนที่ทุกครั้งเวลาอาบน้ำเสร็จเนี่ยจะชอบทาครีมบำรุงเนี่ยคือจะทาทั้งตัวเลย ส่วนเรื่องของ หุ่นก็ต้องบอกว่ายังไงอ่ะจะเหมือนเป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งละกันที่ระบบเผาผลาญในร่างกายเนี่ยค่อนข้างดีมาก คือกินปุ๊บออกปั๊บกินปุ๊บออกปั๊บเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยอ้วน แต่ว่าพอเรากินแล้วไม่ค่อยอ้วนไม่ใช่ว่าจันจะเป็นคนที่กินอะไรก็กินฉันอยากกินก็กินมันไม่ได้ขนาดนั้นนะคะทุกคนคือจันจะมีวินัยของจันอย่างหนึ่งคือจันไม่ชอบกินของทอด จันก็จะไม่กินเลยจำว่าของทอดเนี่ยทำให้อ้วนง่ายเพราะหนึ่งมันมีน้ำมันถูกไหมคะทุกคนคือ ถ้างดของทอดได้จำว่าเรื่องน้ำหนักเนี่ยอาจจะช่วยได้ก็ได้ แต่ว่าที่สำคัญทุกคนไม่
ว่าจะไม่กินของทอดจะกิน
น้อยอะไรก็แล้วแต่มันไม่สำคัญเลยเท่ากับว่าการออกกำลังกาย การออกกำลังกายแต่ว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากทำให้แบบเหมือนแบบร่างกายเรา fresh ขึ้นเราทำอะไรแล้วแบบดูไม่เก้งก้างอ่ะเพราะว่าเมื่อก่อนจำก็ไม่ออกกำลังกายเลยนะพอจำจะไปเล่นบูนิดนึงจำก็แบบเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทุกวันนี้จำก็หันมาออกกำลังกายเยอะขึ้นจำก็เลยรู้ว่าเฮ้ยการออกกำลังกายมันสำคัญมากเพราะฉะนั้นเตรียมความพร้อมอยากจะลดหุ่นผิวสวยมันต้องสวยออกมาจากข้างในก่อนค่ะนอนให้พอกินให้พอนะคะแล้วก็ออกกำลังกายให้พอด้วยค่ะ ไหนๆวันนี้ก็เข้ามาดูในช่อง Swaggy P แล้วเนาะก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ตามมาจาก IG แหละก็ฝากทั้ง IG ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ทุกโซเชียลเลยที่จำเล่นนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จำด้วยแล้วก็ช่วงนี้ละครจำออนนะคะทางเสือผ่านทางช่อง 7 ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย